ที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับก็คือสรุปตามของ STRONG เนี่ยก็พัฒนามา ปรับปรุงนะครับโดยอาจารย์ดร.มานีชัยธีรานุวัฒน์ศิริ เมื่อก่อนก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับอาจารย์ก็มาเปลี่ยนเมื่อปี 2562 นะครับเพื่อให้เราได้เข้าใจ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ STRONG โมเดลจิตพอเพียงต้านทุจริตมากขึ้น ซึ่ง หลักของมันแต่ละตัวเนี่ยนะครับตัว S ก็เป็นตัวย่อตัว T ตัว R ตัว O ตัว N ตัว G ล้วนแต่เป็นตัวย่อมารวมกันเนี่ย เป็นอ่านเต็มๆว่า STRONG ตัว S ย่อมาจากอะไรครับ
Sufficient
หมายถึงอะไรครับความหมายของมัน
ความพอเพียง
หลักความพอเพียงโดย บุคคลสามารถ แยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันได้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราก็ทราบว่าจริงๆเนี่ยหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหลักหรือปรัชญาของมันเนี่ย หรือเหตุผลของมันเนี่ยเราจะทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับเราเอาเหตุผลของมันมาใช้เรื่องนี้ก็เช่นกันครับก็เอาเหตุผลหรือเอาหลักการของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ซึ่งครูก็บอกแล้วหลักการนะครับ ของเศรษฐกิจพอเพียงหลักของเศรษฐกิจพอเพียงความพอเพียงเนี่ย ก็มีอยู่3ประการก็คือความมีเหตุมีผล ความพอประมาณ แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน ที่เรียกว่า3ห่วงโดย มีเงื่อนไขก็คือความรู้คู่คุณธรรมนะครับเอามาใช้ ซึ่งอาจารย์มณีก็บอกว่าคนเราถ้าพอเพียงเนี่ยก็จะมีความพอประมาณความพอประมาณในที่นี้หมายถึงว่าบุคคลก็ไม่ไปโลภไม่ไปโกงไม่ไปเอาของส่วนรวมหรือของที่ของผู้อื่นรวมอยู่ด้วยกับของตนเองเนี่ยถือว่าเป็นของส่วนรวมนะครับถ้าพอประมาณแล้วจะไม่เอามาเป็นของส่วนตน นะครับซึ่ง ถ้าจะมาถึงตัวนี้ได้เนี่ยเราก็อย่าลืมตัว N ที่เราเรียนมาตัว N คือความรู้หรือ knowledge นะครับความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง บุคคลจะต้องแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้รู้เท่าทันเกี่ยวกับการ สถานการณ์การทุจริตนะครับตัว N นะครับ พอรู้ปุ๊บต่อไปก็จะไปเป็นตัวอะไรครับเมื่อรู้แล้วก็ต้องตื่นรู้รู้เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ รู้ก็ต้องไปตื่นรู้ตื่นรู้ ตัวย่ออักษรย่อตัวอะไรครับตื่นรู้ ตัว R ตัว R อ่านว่า realize หรือตื่นรู้หมายถึงว่ารู้แล้วต้องพร้อมจะลงมือปฏิบัติในการป้องกันการทุจริตนะครับป้องกันการทุจริต ที่ครูก็ให้นักเรียนดูจากสื่อต่างๆเช่นสื่อของปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเห็นไหมครับ เนี่ยเขาเฝ้าคำจำกัดความนะครับก็คือเฝ้าระวัง เรื่องของการทุจริต เรียนล่าสุดนะครับอีกละ เจออีกแล้วครับ กินรีแอลเชียงใหม่นักเรียนคงจะได้ยินข่าวอะไรครับเรื่องของเสาไฟกินรีมาเมื่อก่อน ของอบต.1นะครับทางจังหวัดสมุทรปราการ เอาอีกแล้วครับอบต.นี้นะครับเขาก็ ทำทริปเที่ยวเชียงใหม่ ก็มีการถ่ายรูปอะไรต่างๆมันก็เกิดความสุ่มเสี่ยงครับว่าการไปทัศนศึกษาในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการเอางบประมาณแผ่นดินหรือเงินภาษีประชาชนเนี่ยไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่ ถ้าเข้าใจหลัก STRONG ที่ทางอาจารย์ มานีของอาจารย์มานีเนี่ยนะครับหลัก STRONG เนี่ยก็จะต้องแยกนะครับเห็นไหมครับตัว S เนี่ยถ้าพอเพียงเนี่ย มันก็ต้องไม่เอา ประโยชน์ส่วนรวมไปใช้ประโยชน์ส่วนตน นะครับ เห็นไหมครับ เขาไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือเปล่านะครับว่าเงินที่เป็นภาษีประชาชนเนี่ยเขาให้ใช้สำหรับส่วนรวมเพื่อพัฒนาตนเองในการอบรมศึกษาดูงานต่างๆไม่ใช่ให้เอาไปหาความสะดวกสบายนะครับให้ไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ ของส่วนรวมต้องใช้เพื่อส่วนรวมนะครับ เห็นไหม ล่าสุดครับลำปางเรานี่เอง ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขามีตรงกับตัวย่อตัวไหนครับถ้าเขาทำอย่างนี้ครับ เขารู้แล้วเขาก็พยายามไปขุดคุยหรือไปแสวงหาข้อมูลมาแล้วมานำเสนอให้ สังคมได้รู้หรือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบ ถึงแม้เช่นปปช.อยู่อำนาจหน้าที่ของปปช.ต้องตรวจสอบเพราะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อำนาจหน้าที่และทรัพย์สินของทางราชการ เห็นไหมครับ ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนี่น่าจะตรงกับ อักษรย่อตัวไหนมากที่สุดครับ การทำงานของเขา ตัว
สงสัยครับ
เรียวไรใช่ไหมครับพอเขารู้แล้วเขาอยู่เฉยๆไหม
ไม่
ไม่เขาตื่นรู้เขาลงมือปฏิบัติป้องกันการทุจริตเห็นไหมครับ อันนี้ครับการยกตัวอย่าง แล้วถามว่าถ้าเขามุ่งตรวจสอบต่อไปแล้วครับ แสดงว่าเขาทำไมครับตัว R เสร็จ
มุ่งไปข้างหน้า
มุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ย่อท้อใช่ไหม onward นะครับหรือ onward มุ่งไปหาความเจริญคือต่อสู้กับ ความทุจริตอย่างไม่ย่อท้อครับตัวนี้ มีไหม มุ่งตรวจสอบมุ่งต่อสู้มีไหม ของเรามีอะไรบ้าง เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่า ตอนนี้นะครับก็มีกลุ่มสมมุติหรือเรื่องจริงเอาเรื่องจริงมาสมมุติเล่นนะครับก็มีกลุ่มข้าราชการที่ในกลุ่มไลน์เขาก็โพสต์กันว่าระวังหมาเฝ้าบ้าน ระวังหมาเฝ้าบ้าน คือคนที่ทุจริตหรือพร้อมที่จะเสี่ยงต่อการทุจริตเขาก็ให้ระวังหมาเฝ้าบ้านคือทำอะไรให้ระวัง หรือเพจนี้ก็อาจจะถูกต่อต้านถูก ว่าคอยไปทำอะไรเขาไปขุดคุยไปจับผิดเขา อาจจะถูกสังคมอาจจะถูกเจ้าหน้าที่ที่ไม่ชอบ เนี่ย ต่อว่าแต่เขาก็ไม่ยอมย่อท้อครับ การที่เขาไม่ยอมย่อท้อและเขาต่อสู้ต่อไปแหละครับหมายถึงว่าเขา onward เขามุ่งไปข้างหน้านะครับ เหมือน โรงเรียนเราก็เหมือนกันเมื่อปี61นะครับครูก็จะยกตัวอย่างเรื่องนี้ตลอด เห็นไหม อันนี้หลังจากที่หลักสูตรต้านทุจริตเข้ามาใหม่ๆก็ไม่เข้ารู้จะทำยังไง เราทำ เรื่องนี้ขึ้นมาโดยรุ่นพี่เรานะครับรุ่นพี่เรา ก็บอกว่าถนนเนี่ยเขาทำถนนนะครับแต่เขาไม่มีการบดอัดอะไรสักอย่าง เอา อยู่ๆก็จะเอา ยางมะตอยนะครับมาลาดเลยโดยไม่ต้องบดอัดก็กลัวมันจะอยู่ไม่นานนะครับ ก็จะมีเยาวชนนะครับที่เขาเรียนกับเรารุ่นพี่เราเนี่ยครับเขาก็ไปขึงป้ายปี61ทำในชมรม STRONG ต้านทุจริตเห็นไหมครับถามว่าชมรม STRONG ที่เราทำเนี่ยถูกต่อว่าไหม ลึกๆแล้วถูกต่อว่านะครับบอกว่าไปทำทำไม เขาเอาความเจริญมาให้ถ้าขึงไปขึ้น ไป ขึ้นป้ายไปอะไรทำนองเนี้ยต่อไปใครเขาจะเอา งบประมาณเอาอะไรมาให้เราอีก เนี่ยครับแต่ถ้าเขากลัวเขาหยุดเขาย่อเขาท้อต่อคำพูดของบุคคลเหล่านั้นเขาก็ไม่ทำ แต่เขาไม่ได้ยอมนะครับเขาก็ทำต่อไปโดยส่งต่อในกลุ่มของเขานะครับมีคนเอาไปโพสต์นะครับในลำปางซิตี้ พอลงไปโพสต์ในลำปางซิตี้แล้วก็เป็นเรื่องสิครับทีนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องออกมาตรวจสอบมาชี้แจงเห็นไหมครับนี่แสดงถึงการมุ่งไปข้างหน้า นะครับการมุ่งไปข้างหน้าแล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าถนนเส้นนี้สร้างมาตั้งแต่ปี61ยังไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อยังไม่ชำรุดทรุดโทรมอะไรเลย นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เขาทำในเรื่องของ onward นะครับ ในส่วนของ onward นะครับ ดังนั้นถ้าเราจะทำอะไรเราก็ทำจริงๆจังๆนะครับ การมุ่งไปข้างหน้า onward อย่าไปย่ออย่าไปท้อนะครับต่อการที่จะต่อสู้กับการทุจริตนะครับ ตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่งที่ครูยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือตัว G ตัว G คืออะไรครับ Generosity หมายถึง ความเอื้ออาทร ความเอื้ออาทรเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่มากับคนไทยสังคมไทยเรามักจะเอ็นดูสงสารรักและเอื้ออาทรกันแต่ทั้งนั้นทั้งนี้จะต้องไม่มีระบบอุปถัมภ์ การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้เนี่ยนะครับ จะไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรในอนาคตเนี่ยก็สามารถใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ได้นะครับตัวนี้เช่น ต้องให้มากเกินไปได้ไหม ให้น้อยเกินไปก็ไม่ดีก็ให้พอประมาณการที่ให้พอประมาณเนี่ยมันจะต้องไปหวังอะไรให้เขาตอบแทนไหมครับไม่หวังพอไม่หวังระบบอุปถัมภ์ก็ไม่เกิดการทุจริตในการตอบแทนหรือสินบนก็จะไม่เกิดนะครับ ความพอประมาณหรือความพอดีของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นการจะช่วยเหลือใครเราก็ต้องช่วย พอประมาณ ช่วยอย่างมีเหตุมีผลและที่สำคัญนะครับต้องมีภูมิคุ้มกัน นักเรียนมีเงิน100บาทนักเรียนไปกินกาแฟแก้วละ80บาทอย่างเงี้ย พอประมาณไหม ไม่พอประมาณแต่ถ้าครูมีเงินอยู่ 10,000 บาทเงี้ย ครูไปกินกาแฟแก้วละ50บาทเนี่ย เห็นไหมความพอเพียงความพอประมาณของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งจะต้องมีด้วยหลักอยู่3ข้อก็คือต้องมีเหตุมีผล มีความพอประมาณทางสายกลางและมีภูมิคุ้มกัน คำว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยสำคัญ การกระทำวันนี้นะครับถ้าวันหน้า เกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งตามมาเราจะป้องกันยังไงเราจะ ต่อสู้กับมันยังไงหรือเราจะเอาตัวรอดยังไงนั่นแหละ นะครับ นี้ก็ถือว่าเป็นหลักสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตทุกตัวเนี่ยนะครับโมเดลนี้ต้องมุ่งมาที่ ต้านทุจริต นะครับไม่ใช่ว่าพอถึงเรื่องของสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ขายขนม ปลูกผัก เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาดุก อันนั้นมันสุจริตมันดีอยู่แล้วครับ แต่ถ้าสตรองในที่นี้เนี่ยหมายถึงจะต้องเอา ความรู้หรือเอาตัวอักษรต่างๆทั้งหมดเนี่ยไปต้านทุจริตที่รวมๆกันไปว่าสตรองในทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความโปร่งใสใช่ไหมครับความโปร่งใส เราจะทำอะไรความโปร่งใสเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีเลย เราเก็บเงินห้องใช่ไหม ถ้าเราไม่ชี้แจงเกิดวันใดวันหนึ่งเราเอาเงินไปหายหรือเอาไปใช้มี คนมาตรวจสอบ มีครูมาถาม เห็นไหมครับเราไม่ได้ชี้แจงไว้แสดงเราไม่มีภูมิคุ้มกันแต่ถ้าเราโปร่งใสเราทำบัญชีชี้แจงตลอดทุกขั้นทุกตอนเงินมันจะอาจจะขาดทุนกำไรหรือเอาไปใช้จ่ายอะไรมันก็เป็นภูมิคุ้มกันของเราเพราะเราได้แจ้งแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ก็หวังว่าพวกเราจะเอาหลักพวกนี้นะครับไปใช้ในการต่อต้านการทุจริต ในชีวิตประจำวันต่อไป ทุกวันนี้ทำไมเราต้องมาทำเรื่องพวกนี้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผลการแถลงล่าสุด ค่าคะแนน CPI ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาปี 67 นี่เอง เห็นไหมครับ ประเทศไทยได้ค่า CPI เท่าไหร่ครับ
35
35 เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ
ลดลง
ลดลง ทำไมถึงลดลงครับ
แต่ง
เนี่ย
งาม
เขาดูอะไรบ้างครับการทุจริตเขาดูอยู่มันมีอยู่ 9 แหล่งข้อมูล นะครับที่เขามาดูแล้วเขาก็มาเฉลี่ยกัน 9 แหล่งข้อมูลเนี่ยนะครับ ที่ได้คะแนน สูงขึ้น เทียบจากปีที่แล้วเนี่ยมีแหล่งข้อมูลเดียวคือเพิร์ก ได้ 37 ปี 35 ได้ 35 ผิดจุดครับปี 2565 ได้ 35 ปี 2566 ได้ 37 อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือว่ารัฐบาลหรือภาครัฐเนี่ยมีความตระหนักถึงการต่อต้านการทุจริตเช่นมียุทธศาสตร์ชาติ เช่นมีการออกพรบว่าด้วยการอนุมัติอนุญาตพรบอำนวยความสะดวกมีความการตรวจสอบการทำงานที่ป้องกันการทุจริตที่โปร่งใสขึ้น มันก็รวมถึงหลักสูตรต้านทุจริตของเราด้วยแหละครับ ที่ปปช.กับสบท.เนี่ยมุ่งหวังให้มาเรียน ให้คนในชาติต้องมาเรียนเพราะอะไรครับต้องมามุ่งหวังกับนักเรียน นักเรียนจะเห็นย้อนปีย้อนหลังกี่ปีกี่ปีก็ช่างนะครับ เราไม่มีทางขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมของคนในชาติเราไม่ขึ้นครับ เหมือนเดิมครับ เราต้องการให้ได้ค่า CPI เท่ากับ 73 เท่ากับประเทศญี่ปุ่น แต่มาดูคนไทยกับคนญี่ปุ่นสิครับทำไมครูถึงให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอ นักเรียนญี่ปุ่น เพราะคนเรานะครับก่อนจะไป มีคุณลักษณะในการต่อต้านการทุจริต มันก็ต้องเริ่มจากเด็กต้องเริ่มจากวิธีคิดต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนเหมือนกับหน่วยที่1และต้องมีความละอายต่อการทุจริตและไม่ทนต่อการทุจริตเหมือนหน่วยที่2และจะทำยังไงนะครับในการปฏิบัติก็ต้องใช้หลักสตรองนี่แหละไปประยุกต์ใช้เหมือนกับหน่วยที่3พอหน่วยที่4นักเรียนก็จะได้เป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและก็หวังว่าสิ้นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ปี 2580 ประเทศไทยเราก็จะได้มีค่า CPI สูงขึ้นเพิ่มขึ้นตั้งไว้ที่ 73 เท่ากับประเทศญี่ปุ่น เลยหวังคนรุ่นพวกเรานี่แหละครับคนรุ่นใหม่นี่แหละครับอีก 15 ปีที่เหลืออีก 14 ปีที่เหลือเนี่ย จะต้อง ปฏิบัติตนในสังคมแล้วก็หน่วยงานข้างนอกเขาก็จะมาเพิ่มค่า CPI ให้โดยพฤติกรรมของคนในสังคม นะครับ อันนี้เป็นที่มาของมัน มองดูแล้วไม่มีหวังเลยนะครับประเทศเราที่จะเพิ่ม จากแหล่งข้อมูลอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องสินบนกับเรื่องของการมีผลประโยชน์ทับซ้อน เพราะทุกวันนี้ บางทีข้าราชการหน่วยงานเนี่ยครับในระบบเก่ายังแยกไม่ออกเลยครับ ว่าอะไรเป็นประโยชน์ส่วนตนอะไรเป็นประโยชน์ส่วนรวม โดยเฉพาะข้าราชการเพราะสมัยก่อนรัชกาลที่5นั้นข้าราชการไม่มีเงินเดือน หาได้มาตั้งโรงตั้งศาลเก็บสวยเก็บอะไรมาได้ก็เก็บไว้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ส่งหลวง ครึ่งหนึ่งก็ไว้ใช้เลี้ยงลูกน้องเลี้ยงคนที่ทำงานร่วมกันอีกครึ่งหนึ่งก็คืนหลวง แต่ รัชกาลที่5ในหลวงรัชกาลที่5นะครับ ได้ให้ข้าราชการมีเงินเดือนกินมีเงินเดือนใช้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำงานได้เก็บสวยเก็บอะไรได้ต้องส่งคืนหลวงตั้งหอรัชดากรพิพัฒน์ขึ้นแล้วหลวงก็จะคืนมาในรูปของเงินเดือน แต่ข้าราชการเรามันเคยเม้ม นะครับเคยเม้มยังไงก็ทำอย่างนั้น คิดว่าเมื่อก่อนทำได้เดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่นี่เป็นที่มาของ การทุจริตของราชการในเรื่องของผลมีการมีผลประโยชน์ทับซ้อนและก็สินบน และที่สำคัญกว่านั้นคือระบบอุปถัมภ์ ซึ่งมันฝังลึกในสังคมไทยซึ่งเป็นเรื่องต้นๆนะครับระบบอุปถัมภ์เนี่ยที่จะทำให้เกิดการทุจริต ก็เลยมี ตัว generosity ตัว G นะครับว่าให้โดยไม่อุปถัมภ์ก็คือให้แบบพอประมาณ ให้อย่างมีเหตุมีผล ให้อย่างมีภูมิคุ้มกันนะครับตัวนี้เข้ามาใน STRONG นะครับ ก็หน่วยนี้ก็จบแค่นี้นะครับนี้ก็จบแค่นี้เราก็จะเจอกันหน่วยที่4ต่อให้นักเรียนส่งงานใน Google Classroom ด้วยอันนี้ครับ